เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไมช่วงนี้ถึงฝันเห็นบุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว เขามีสิ่งใดอยากที่จะสื่อมายังทุกท่านบ้าง ใบแรก you are never alone เขาอยากที่จะบอกว่าคุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ บนโลกใบนี้ ถึงแม้ว่าในบางครั้งบางทีค่ะ เขาจะอยู่ในรูปแบบของสภาวะจิตวิญญาณเนาะ แต่ว่าดวงจิตของคุณและเขายังสามารถที่จะ connect ถึงกันได้เสมอค่ะ ในหลายครั้งหลายทีเขาจะมาคอยเป็นเหมือนไกด์ที่คอยนำทาง คอยช่วยเหลือ คอยอยู่เป็นเพื่อน คอยเยียวยาค่ะ คุณสามารถที่จะ connect ถึงนะคะ ดวงจิตของเขาได้เสมอค่ะ ไม่ว่ายามใดก็ตามที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายค่ะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาจะมาอยู่กับตัวของคุณเอง คอยอยู่เป็นเพื่อนเสมอนะคะ แล้วในหลายครั้งเขาอาจจะมาคอย guideline คุณก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ